ครับผมบิสมิลลาห์ครับผม ฝรั่งแตงโมกลายพันธุ์นะครับ แล้วก็เอามาเสียบยอดไว้บนต้น ตอป่าเป็นแฟนซีนะครับ อันนี้เป็น ฝรั่งด่างนะครับ ด่างส่วนนี้เป็น แตงโมฝรั่งแตงโมนะครับผมเพาะด้วยเมล็ดกลายพันธุ์มาก็เลยเอายอดมาเสียบเป็นรวมมิตรเลยนะครับผมมีด่างมีแตงโม นะครับกลายพันธุ์เป็นแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ฮาวาย นะครับสุยมี่ แล้วก็อีกหลายตัวครับเป็นรวมมิตรไปเลย นะครับผมแบบนี้นะครับผม ครับผมอย่างเช่นต้นนี้นะครับ ก็คือต้นแม่ที่เสียบยอดสักครู่นะครับ อันนี้เป็นก็จะชิมได้แล้วนะครับตัวนี้ อันนี้เป็น ฝรั่งด่างนั่นเองนะครับผมสนใจ ไม้แปลกๆพอจะมีอะไรแบ่งก็จะทักมาได้ครับแบ่งกันได้นะครับผม นี่นะครับผมก็จะด่างแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะชิมเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม รสชาติเป็นยังไงสีอะไรนะครับผม โอ้ข้างในสีแดงนะครับผม แบบนี้นะครับผม ฝรั่งด่างนะครับก็จะมีติดอยู่อีก หลายผลหลายลูกอยู่นะครับผม